สวัสดีแฟนช่องแฟนเพจนะครับ อยู่กับแนทดูบอลกับแนทนะครับ ก็ ต้องแจ้งก่อนว่า 5 ทีปีศาจแดงคลิปนี้นะครับ ผมต้องมาเจอกับทุกท่านในลักษณะแบบนี้ครับ พูดคุยกันแบบอัดคลิป เพราะว่าแอดปอนะครับ วันนี้ไม่สะดวกในการตัดคลิปนะครับ ก็เลยเป็น คอนเทนต์ที่ผมจะต้องมาสรุป เรื่องราวต่างๆ แบบได้เห็นหน้าค่าตากันแบบนี้ก็จะไม่ได้เป็น ในรูปแบบของการ voice over เหมือนในคลิป 5 ทีปีศาจแดงโดยทั่วไป นะครับ แต่ว่า เริ่มจากช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาประมาณตีหนึ่งนะครับ เราได้ ไลฟ์คุยกันไปเบื้องต้นแล้ว เพราะว่ามันมีข่าวด่วนในช่วงนั้นนะครับ ว่า ชีคยาซิมเบนบัตอัลธานีจากกาตาร์ ประกาศถอนตัว จากการเทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อย ก็คือตลอดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ทางทีมงานของชีคยาซิมได้มีการไปพูดคุยกับเกลเซอร์เป็นครั้งสุดท้าย นะครับ ก็นั่นคือไพ่ใบสุดท้ายจริงๆแหละ นะครับ เพราะว่าทางฝ้าของเซอร์จิมก็มีการไปพูดคุยกับเกลเซอร์เหมือนกันเพื่อหาจุดจบนะครับ หาข้อสรุปให้ได้ ซึ่ง ข้อสรุปของทางฝ้า ชีคยาซิมครับ ก็คือโอเค ฉัน ต้องการจะซื้อ ทั้งสโมสร 100% เหมือนเดิม แต่ว่าทีนี้ เรื่องที่มันต้องมาคุยกันคือตัวเลขครับ ตัวเลขตรงนี้ ว่าถ้า ท่านชีคจะซื้อทั้งหมด นะครับ เขาให้ได้มากที่สุดอยู่ที่ตรงไหน นะครับ ก็มีรายงานจากไซมอนสโตนเข้ามานะครับ ระบุว่าจริงๆแล้วเนี่ย จำนวนเงินที่ชีคยาซิมต้องการจะลงทุนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ มันคือ 8,000 ล้าน เหรียญดอลลาร์สหรัฐ นะครับ ซึ่งพอคิดเป็นปอนด์มันอยู่ที่ 6,500 ล้านปอนด์โดยประมาณ หรือประมาณ 6,600 ล้านปอนด์นะครับ ไม่เกินนี้ และหลายท่านก็คงจะบอกว่า อ้าว ก็ ตอนแรกเกลเซอร์จะขายนะครับ 6,000 ล้านปอนด์ไม่ใช่เหรอนะครับ ก็ต้องมา พูดคุยกันแบบนี้ครับ ว่า จำนวนเงินนะครับ หรือว่าตัวเลขทั้งหมดที่ท่านชีคจะยื่น หรือว่าตั้งใจจะยื่นก่อนหน้านี้ ให้กับทางตระกูลเกลเซอร์เนี่ยนะครับ มันรวมหมดแล้วครับ มันรวมค่าทำสนาม ซ้อมทำสนามแข่ง พัฒนาชุมชน ซื้อนักเตะใหม่ ซึ่งจำนวนเงินตรงนี้ครับ ทางฝ้าของตระกูลเกลเซอร์เขาไม่สนใจครับ นะครับ เขาสนใจแค่ว่าเขาจะได้เงินเท่าไหร่ ถ้าเขาขายสโมสรทั้งหมด ซึ่ง นะครับ พอเอาประมาณ 6,600 ล้านปอนด์นะเนาะ มาลบด้วยนะครับ เงินที่มันสอดเข้าไปในนั้นน่ะ ว่าจะทำสนามอะไรต่างๆนะครับอยู่ที่ 1,400 ล้านปอนด์นะฮะ มันก็ จะเหลือแค่ประมาณ 5,200 ล้านปอนด์ ซึ่ง อันนี้คือเอาไว้ซื้อหุ้น ทั้งหมดของสโมสรไม่เกี่ยวกับทำสนามนะครับ แต่ทีนี้พอมาคิด เอาเฉพาะเปอร์เซ็นต์ที่เกลเซอร์จะได้เพราะเกลเซอร์เนี่ยถือหุ้นอยู่ 69% ที่เหลือก็เป็นผู้ถือหุ้นรายย่อย 31% คิดเป็น 69% คูณจาก 5,200 ล้านปอนด์สรุปแล้วครับ ถ้า เกลเซอร์ขายสโมสรทั้งหมดให้ ชีคยาซิม ภายใต้ข้อเสนอนี้นะครับก็คือ มันเหมือนจะเป็นตัวเลขที่ใหญ่อะ 8,000 ล้านเหรียญสหรัฐ 6,600 ล้านปอนด์ แต่เกลเซอร์จะได้จริงๆแค่ 3,588 พันล้านปอนด์ครับหรือประมาณ 3,600 ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งก็อย่างที่ทราบกันเกลเซอร์เขาต้องการ เน็ตที่เขา นะครับทั้งหมด 6,000 ล้านปอนด์นั่นเองนะครับฉะนั้นข้อเสนอสุดท้ายของชีคยาซิม มันก็ยังไม่โดนทางฝ้าของ ตระกูลเกลเซอร์ครับ กลับมาที่ เซอร์จิมเรดคลิฟกันบ้าง เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทางเซอร์จิมเรดคลิฟ เขายื่นข้อเสนอไป กับการ ต้องการซื้อหุ้น 25% 25% ตรงนี้ก็คือ 1/4 ใช่ไหมครับ ซึ่ง สิ่งที่มันลงตัวก็คือว่าเฮ้ย เกลเซอร์ยังเป็น ผู้ถือหุ้นเยอะที่สุดอยู่ในเวลานี้ เซอร์จิมมาขอซื้อแค่ 25% เท่านั้น นะครับแล้วก็มีรายงานจาก เบนเจคอบส์ครับผู้สื่อข่าวจาก CBS Sport ที่ตามข่าวซื้อขายทีมมาโดยตลอด เขาก็บอกว่า ไอ้ตัวเลขที่ เซอร์จิมยื่นไปแล้วขอซื้อแค่ 25% เนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ ประมาณ 1.8 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณเกือบเกือบ 1,500 ล้านปอนด์ หมายถึงว่า ยื่นไป ซื้อ 25% แล้วจ่ายประมาณ 1,500 ล้านปอนด์เท่านั้น นะครับและรายงานก็ระบุว่าโอเค เหมือนบอร์ดบริหารจะโอเคเหมือนตระกูลเกลเซอร์จะโอเคก็ต้องไปมีการประชุมกันนะครับเพื่อให้มันเป็นมติของบอร์ด อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง นะครับ มันก็คล้ายกับว่าใกล้จะจบแล้วแหละทีนี้นะครับมีเรื่องราวที่น่าสนใจ ก็คือ อ้าว มันเหมือนกับว่าถ้าเซอร์จิมซื้อแค่ 25% งั้นเกลเซอร์ก็ยังคุมทุกอย่างเหมือนเดิม นะครับแต่ว่า ไม่ใช่ครับ นะครับ เพราะ นี่คือข้อเสนอที่ทางฝ้าของ เซอร์จิมเขาแอบวางแผนไว้แล้วครับก็คือ เขาต้องการจะคุม เรื่องกีฬา เขาต้องการจะควบคุมด้านกีฬาครับแม้ว่าจะมา ถือหุ้นเบื้องต้นแค่ 25% ก็ตามเขามีทีมงานอยู่แล้วครับก็คือเซอร์เดฟ เบรลสฟอร์ด ก็เป็น บุคลากรที่เชี่ยวชาญด้านกีฬาด้านการบริหารกีฬาคู่ใจของเซอร์จิม นะครับเคยทำ ทีมจักรยานมาด้วยกัน ทำนีสมาด้วยกัน นะครับ ก็จะให้เซอร์เดฟ เบรลฟอร์ดเนี่ยนะครับมามีส่วน กับการตัดสินใจด้านกีฬาทั้งหมด ส่วนฟากของตระกูลเกลเซอร์นะครับเขาโอเคกับ การได้ถือแบรนด์แมนยูไนเต็ดต่อไปก็อย่างที่เราทราบกันเนาะเขาไม่ได้สนใจเรื่องพัฒนาด้านกีฬาเท่าไหร่อยู่แล้วตั้งแต่แรก นะครับก็โอเคเซอร์จิมจะมาซื้อ 25% แล้วก็ดูด้านกีฬาเป็นหลักทั้งหมด อยากตั้งโค้ชคนไหนอยากปลดโค้ชคนไหนอยากทำอะไรก็ให้เซอร์จิมตัดสินใจแต่ว่าเกลเซอร์ก็ ยังมีอำนาจเรื่องแบรนด์ดูเรื่องเงินเรื่องต่างๆเพราะอะไรครับตามที่เดวิดออนสตีน ลอรีวิเวลเขียนในบทความล่าสุดครับ tier 1จาก The Athletic เขามองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนแบรนด์ ใหญ่ๆนะครับที่เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับเป็น สถานที่ที่เป็นศูนย์รวมความบันเทิงเนี่ย มันสะเทือนใจตรงนี้นะครับ <laughs> เขามองแมนยูไนเต็ดเป็นแค่นั้นนะครับแหล่งท่องเที่ยวแหล่งความบันเทิง สถานที่ที่ทุกคนจะมาท่องเที่ยวเขามองแบบนี้ครับ ส่วนเซอร์จิมเรดคลิฟอ่ะโอเคนะครับที่ผ่านมาเคยทำทีมเรือใบทีมจักรยานทำนีส นี่ครับ จากที่ยื่นข้อเสนอไป 1.5 พันล้านปอนด์ขอซื้อหุ้น 25% แต่ จะเป็นผู้ได้ดูแล เรื่องกีฬา เรื่องฟุตบอลให้กับแมนยูไนเต็ด จุดที่น่าสนใจนะครับ รายงานระบุว่าอันดับแรก job ของเอริกเทนฮากหรือว่างานของเอริกเทนฮากยังคง โอเคอยู่ในเวลานี้ครับ ส่วนตำแหน่งของ CEO ริชาร์ดอาร์โนณตอนนี้นะครับยังคงได้ดำรงตำแหน่งอยู่แต่ว่าออนสตีนก็เขียนว่าไม่รู้ว่าถ้าวันใดวันหนึ่งที่เซอร์จิมค่อยๆซื้อหุ้นเพิ่มกว้านซื้อหุ้นเพิ่มนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เนี่ยณวันนั้น มันจะมีการเปลี่ยน CEO หรือเปล่า จุดนี้ก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่ง นะครับ แต่ว่าที่แน่ๆครับ ผมสรุปสถานการณ์ให้แฟนเพจแฟนช่องฟัง อีกสักครั้งหนึ่งนะครับก็คือณเวลานี้ครับ ชีคยาซิมออกจากฉากไปเรียบร้อยแล้วนะครับชีคยาซิมไม่ได้อยู่ใน สมการแล้วนะครับเพราะว่าถอนไป แต่ มันอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการอาจจะภายใน 1-2 สัปดาห์ข้างหน้าก็คือเซอร์จิม เรดคลิฟจะซื้อหุ้น 25% ในตัวเลข 1,500 ล้านปอนด์อันนี้คือย้ำว่าซื้อ 25% ที่ 1,500 ล้านปอนด์นะฮะ แล้วก็จะพยายาม ขอสิทธิ์ในการดูแลด้านกีฬาด้วย แล้ว ทางเซอร์จิมก็จะค่อยๆวางแผนกว้านซื้อหุ้นเรื่อยๆ ในโอกาสต่อไป นะครับ นี่คือความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น นะฮะมันไม่ใช่ว่าเมื่อคืน <laughs> มีข่าว ท่านชีคถอนตัวและเกลเซอร์จะอยู่ต่อเพราะว่ามันมีอัปเดตต่อเมื่อเช้าครับว่าไอ้ข้อเสนอขอซื้อ 25% ของ เซอร์จิมมัน ใกล้จะจบแล้วนั่นเอง ทุกท่านคิดเห็นอย่างไรครับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ครับเพราะว่าก็ต้องยอมรับตรงๆว่า เซอร์จิมเขาก็พยายามทำในหลายวิถีทางแหละนะครับเพื่อ ตอบโจทย์ ไม่ใช่ตอบโจทย์แฟนบอลนะครับคือตอบโจทย์เกลเซอร์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ถ้าสมมติว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะปล่อยทีมทั้งหมดตอนนี้งั้นฉัน ขอซื้อหุ้นเท่านี้ไปก่อนแล้วไปบริหารกีฬาแล้วฉันจะค่อยๆซื้อหุ้นเพิ่มจากคุณ วันไหนก็ตามที่ โอเค ฉัน มีสิทธิ์ที่จะซื้อหุ้นเพิ่มวันนั้นคุณก็ค่อยๆออกไป นะครับแล้วก็ต้องย้ำว่าข้อเสนอตรงนี้ นะครับแบรนด์การเงินอะไรต่างๆยังอยู่ในอำนาจของเกลเซอร์ เซอร์จิมเอาด้านกีฬามาบริหาร ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับว่าทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้นะครับผมเข้าใจว่า หลายท่านไม่อยากให้เกิดสถานการณ์แบบนี้ หลายท่านอยากให้ ชีคยาซิมได้ขึ้นมาบริหารอยากให้ชีคยาซิมได้ซื้อสโมสรไปมากกว่า แต่ว่านะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับนั่นคือความจริงในเวลานี้ ก็ต้องว่ากันไปครับ ขอบคุณด้วยนะครับกับผู้สนับสนุนของเรานะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับ Suzuki นะครับ Triple Bonus Deal นะครับก็จัดหนักจัดเต็มครับมอบโบนัสใหญ่ถึง3ต่อนะครับต่อแรกผ่อนสบายๆครับนานสูงสุดถึง2ปีต่อที่2มอบส่วนลดเพิ่ม 15,000 บาทสำหรับข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจบุคลากรทางการแพทย์และเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนนะครับและต่อที่3มอบดอกเบี้ยสุดพิเศษสำหรับพนักงานเงินเดือนข้าราชการและก็พนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ถึง31ธันวาคมก็สอบถามที่โชว์รูมซูซูกิทั่วประเทศนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับกับ Marshmallow Beach Front นะครับที่หาดพลาจังหวัดระยองนะครับบ้านพักริมชายหาดเพียง 2 ชั่วโมงจากกรุงเทพนะครับพร้อมระเบียงนั่งชิลดูบอลที่เหมือนได้อยู่กลางทะเลจริงๆเริ่มต้น 7,900 บาทพักได้ 10 คนเสริมรวมได้สูงสุดถึง 25 คนนะครับก็แน่นอนครับสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับแล้วก็ดูบอลรับลมทะเลได้ตลอดทั้งคืนนะครับติดต่อจองห้องได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับแล้วก็ฝากทิ้งท้ายเอาไว้นะครับจาก เมล็ดฟักทองตรามือครับตามที่อยู่ด้านข้างแบบนี้เลยนะครับแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยนนะครับช่องทางนะครับอันนี้ก็จะเป็นเมล็ดฟักทองตรามือแบบแกะเปลือกอันนี้คือแบบไม่ต้องแกะเปลือกแล้วก็ด้านบนคือเมล็ดทานตะวันอบ รสกาแฟกลิ่นกาแฟนะครับยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับกับผลิตภัณฑ์จากเมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยนแอดไลน์ไปที่ @ ตรามือ Official แจ้งว่ามาจากดูบอลกับแนท ก็รับส่วนลดไปได้เลยนะครับหรือว่าสามารถหาซื้อเมล็ดฟักทองตรามือได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ ย้ำอีกครั้งก่อนจะไปนะครับ เกลเซอร์จะยังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่แมนยูไนเต็ดอยู่ครับแต่ว่า 25% จะเป็นของกำลังจะเป็นของเซอร์จิมเรดคลิฟ ที่จะมีอำนาจดูแลด้านกีฬา ให้กับสโมสรนะครับ ประมาณนี้ครับแฟนเพจแฟนช่องครับ คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านล่างนะครับว่าทุกท่านมองอย่างไรสวัสดีครับ